ถามว่าสัญญายังยังอยู่ไหมคะ เหมือนเซ็นเซ็นไปไปมามา ปัจจุบันนะปัจจุบัน
ช่องไหนฮะ
ช่องเดิม
ช่องเดิมเหรออ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ช่องเจ็ดเหมือนเดิมครับที่ ออกไปทำซีรีส์ตอนนั้น
อ่า
ครับก็ก็ตอนนั้นไม่ได้มีสัญญาแต่ว่าตอนนี้กลับมาอยู่ช่องเจ็ด
ปัจจุบันกลับมาละครหรืออะไรเงี้ยน้อยลง มีหวั่นวิตกหวั่นใจไหมเพราะตอนนี้ซีรีส์ดังเหมือนจะดังกว่า
อ๋อตอนนี้หลายๆคนก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็เราก็ มีพิธีกรแล้วก็มีงานร้องเพลงข้างนอก เรายังโชคดีนะว่าเราเป็นเดอะสตาร์ที่เป็นนักร้อง ครับ อืม
แล้วอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่ามีหวั่นไหมคะว่าอนาคตเหมือนคนในวงการบันเทิงงานอาจจะน้อยลงงานแสดงอะไรเงี้ยค่ะน้อยลงแต่อาจจะต้องผันตัวเองไปเป็น
อืม
creator หรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมมองว่าแล้วแต่แล้วแต่คนเลยนะครับว่า จะทำยังไงต่อในอนาคตผมว่าทุกสิ่งเนี่ยมันมันไม่ยั่งยืนอยู่แล้ว แม้กระทั่งทุกวันนี้เราก็ต้องทำ สองอาชีพยังไม่พอที่เราต้องทำแบบสามสี่อาชีพขึ้นไป มันไม่รู้ว่าไหนจะดีเราก็ต้องทำมาก่อน เดี๋ยวก็แผ่นดินไหว เดี๋ยวก็สงครามเดี๋ยวก็มีโรค
อ้าว
อะไรเงี้ยเราไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงบ้างเราก็ต้องเตรียมพร้อมวันนี้ให้ดีที่สุด
พี่อ้นเตรียมพร้อมไว้บ้างไหมคะ มี plan ไว้บ้าง
มีครับมีมีมีแผนๆทำหลายอย่างอยู่แล้วครับจริงๆตัวผมไม่ได้ทำแค่ในวงการบันเทิงผมก็มีธุรกิจข้างนอกที่ทำ
มีสัญญา มีสัญญาในสมัยเนี้ยตอนเนี้ยรู้สึกสบายใจอยู่นะ
ยังสบายใจอยู่
ในส่วนตัวผมนะ ของอ้นนะ
เอาความคิด
เอาที่อ้นเอาเอาเอาที่มีบ้านนะพี่เราสบายใจ เพราะว่าเราเคยออกไปแล้ว
อ่า อ่า
ฟู่มันกว้างขวางนี่เนาะมันโลกภายนอกมันกว้างใหญ่ไพศาลอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แล้วแต่บุคคลนะแต่สำหรับสำหรับตัวผมเนี่ยผมผมว่า สบายใจ
ด้วยด้วยตัวการอนุมัติละครหรือก็ตามแบบนี้เนาะด้วยการอนุมัติละครทุกวันนี้มันลดลงไปครึ่งๆเลยเนาะ
อะไรนะพี่ อุ้ย
แล้วมันมีในสัญญามันมีบอกว่าแล้วปีนึงเราจะต้องมีงานอะไร
ในสัญญา
ยังยังรู้สึกเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ในสัญญามันไม่ได้มีระบุไว้อยู่แล้วครับว่าจะมีกี่เรื่องหรือว่าจะมีงานเท่าไหร่จะมีเงินเข้าเท่าไหร่แบบนี้ครับซึ่งมันเป็น condition ที่ ผู้ใหญ่กับเราคุยกันต่างหากมากกว่า อย่างงานบางงานผู้ใหญ่เขาจะมองให้ให้เหมาะสมของแต่ละบุคคลนั้นไป
อย่างนี้ถ้ามีงานอื่นๆเข้ามาเราสามารถรับแล้วช่องได้ไหม
ได้ครับ ถ้ามีงานข้างนอกเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็สามารถบอกช่องสามารถไป เล่นได้แต่ว่าไม่สามารถบอกช่องอื่นได้
แต่เหมือนเพื่อนก็มีโอกาสเยอะกว่า เห็นมี สายพิธีกรในช่องด้วยใช่ไหมอาจจะเยอะกว่าคนอื่นผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นหรือเปล่าหรือว่า
ใช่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 ครับ <laughs> เป็นคนพูดมากหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ไหมครับเจ็ดสี่คอนเสิร์ตป่ะ
เจ็ดสีคอนเสิร์ตอ่ายังไม่ใช่ไม่ใช่ครับเป็นเป็นดวลเพลงดัง
อ่า
รายการดวลเพลงดังพลังมัธยมครับให้เด็กๆเนี่ยมาประกวดร้องเพลงก็ เข้าทางกับเรา แล้วก็มีรายการของ Motor Channel ครับที่เกี่ยวกับรถยนต์ที่ออกใหม่ในทุกๆเดือน
มีหวั่นวิตกไหมคะเดี๋ยวนี้สายวายสายอะไรเงี้ยเขาดังแซง ดาราช่องไปหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เพื่อนๆน่ะเพื่อนๆน่ะเพื่อนๆบางคนตั้งแต่อ้นสมัครประกวด ก็ ตอนนั้นเขาประกวดไม่ได้นะ แต่ตอนนี้เขาก็ไปละดังระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่อ้นบอกไปคือทุกสิ่งทุกอย่างมันมันไม่ได้แบบ
ใช่ค่ะ
ยั่งยืน มันก็ต้องมีแบบมีขึ้นมีลงเราก็ต้องเข้าใจโลกด้วย ไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้ ทุกวันนี้บางคนยังต้อง ไปขายของเลย นะ เราก็ต้องอยู่ได้